สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆ วันนี้มาในเมนูปลาดุกต้มน้ำปลาร้าที่เอาไว้รับประทานกับขนมจีนค่ะ แล้ววันนี้ก็มาพร้อมกับวิธีการทำที่ง่ายๆเลย รับประทานแบบนี้เลยค่ะ ใส่ขนมจีนลงไป ใส่น้ำแล้วก็ปลาดุกลงไป ใครจะบีบมะนาวเพิ่มใส่พริกป่นต่อเพิ่มอีกก็ได้นะ แล้ววันนี้จะทำยังไงเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ มาดูวัตถุดิบอย่างแรกกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง ก็มีเป็นตะไคร้ มีข่า มีใบมะกรูดค่ะ ล้างแล้วก็หั่นมาเรียบร้อยแล้ว วัตถุดิบต่อไปค่ะ ใช้เป็นผักชีใบเลื่อย หรือว่าผักชีฝรั่งค่ะ ล้างแล้วก็หั่นซอยมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปใช้เป็นหอมแดงทุบบุบๆ แล้วก็กระเทียมทุบบุบๆ แล้วก็ใช้เป็นพริกแดงจินดาใช้ประมาณสัก 7-10 เม็ดค่ะ หอมแดงก็ประมาณ 8 หัว ส่วนกระเทียมแอดมินก็ใช้ประมาณ 1 หัวปอก แล้วก็ใช้สากค่ะทุบบุบๆมา ต่อไปก็คือปลาดุกค่ะ ที่เห็นอยู่ในถ้วยก็คือล้างมาเรียบร้อยแล้ว แอดมินซื้อมาแบบที่เขาหั่นมาเป็นชิ้นๆแบบนี้ ทั้งถ้วยนี้ก็คือ 50 บาทค่ะ วัตถุดิบต่อไปก็คือต้นหอมค่ะ ต้นหอมล้างแล้วก็หั่นท่อนมาเรียบร้อยแล้ว ใช้ประมาณ 4 ต้นค่ะ ต่อไปมาเริ่มทำกันเลย ตั้งหม้อใส่น้ำลงไป ใส่เครื่องข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปค่ะ นี่ก็คือปลาร้าที่เราจะใช้นะ ใช้เป็นตัวค่ะ ต่อไปปรุงรสชาติใส่ผงปรุงรสลงไปเล็กน้อย ต่อด้วยใส่หอมแดงแล้วก็กระเทียมลงไป พอน้ำเริ่มเดือดแล้วให้เราใส่ปลาดุกลงไปค่ะ ระดับไฟที่ใช้เป็นไฟแรงเลยค่ะ เดี๋ยวพอปลาดุกสุกแล้วเนี่ยปลาดุกก็จะคายเป็นน้ำมันแล้วก็น้ำเลือดขึ้นมาก็จะเกิดฟองค่ะ ปิดฝาหม้อไว้ก่อนเพื่อให้สุกได้เร็วยิ่งขึ้นแล้วก็เดือดเร็วยิ่งขึ้นค่ะ พอปลาเริ่มเดือดที่บอกไว้ก็คือเขาจะคายเป็นน้ำเลือดแล้วก็น้ำมันขึ้นมา จะเกิดฟองแบบนี้ให้เพื่อนๆตักออกให้หมดค่ะ ตักออกหมดแล้วให้เตรียมปลาร้าค่ะ วันนี้ใช้ปลาร้าเป็นตัวแบบนี้ แล้วก็ใส่ลงไปในกระชอน ใช้ทัพพีคนไปจนกว่าเนื้อปลาร้าจะละลายแล้วก็ลงไปในหม้อค่ะ ส่วนบางคนที่จะใช้เป็นปลาร้าสำเร็จรูปที่ซื้อเป็นขวดๆก็สามารถที่จะใช้ได้ค่ะ พอละลายหมดเรียบร้อยแล้วก็ยกขึ้นมา ระหว่างนี้ให้สังเกตค่ะ ถ้ามีฟองเกิดขึ้นอีกก็ให้หมั่นช้อนออกอยู่ตลอดๆนะคะ ขั้นตอนต่อไปใส่พริกแดงจินดาลงไปใครจะใส่เป็นพริกขี้หนูหรือพริกขี้หนูสวนก็ได้ค่ะ ตรงนี้ก็สังเกตดูแล้วเนื้อปลาสุกแล้วค่ะ ต่อไปเราจะเตรียมใส่เป็นต้นหอมแล้วก็ผักชีฝรั่งค่ะ ตรงนี้เพื่อความจี๊ดจ๊าดแอดมินจะใส่เป็นพริกป่นลงไปค่ะ ใส่ประมาณ2ช้อนชาก่อน จากนั้นก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ แล้วก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ ตรงนี้แอดมินปิดแก๊สไปแล้วนะ และรสชาติก็ชิมเรียบร้อยแล้ว เอาความเค็ม เค็มแบบนัวๆ ไม่ต้องเค็มมากนะคะ เพราะถ้าเกิดว่าตอนจัดเสิร์ฟใส่ในขนมจีนเพื่อนๆก็สามารถที่จะบีบมะนาว แล้วก็ใส่พริกป่นเติมได้อีกสำหรับคนที่ชอบความจัดจ้านสำหรับคนที่ไม่ชอบความจัดจ้านก็ตรงนี้ก็สามารถรับประทานได้เลยค่ะ ก็จะได้แบบนี้น่ารับประทานมากๆ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ แอดมินก็เตรียมเป็นขนมจีนใส่ลงในจาน แล้วก็ตักน้ำต้มปลาร้าของเราลงไปค่ะ ส่วนตัวแล้วแอดมินชอบบีบมะนาวลงไป แล้วก็โรยพริกป่นลงไปอีกค่ะ แบบนี้ก็รับประทานได้ทั้งสองแบบเลย ก็คือจะรับประทานกับข้าวสวยก็ได้ หรือว่าจะรับประทานกับขนมจีนแบบแอดมินนี่ก็ได้นะคะ ถ้ารับประทานกับข้าวก็น่าจะมีผักแกมด้วย ก็อาจจะเป็นพวกถั่วฝักยาวมะเขืออะไรอย่างนี้ ปรุงรสชาติให้แซ่บกว่านี้ค่ะ และนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำปลาดุกต้มปลาร้าค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ